กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้และก็มาพบกับช่อง RDRIAMOND กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ map Arsenal นะครับเป็น EP ที่
Yeah.
ยอด
Everybody knows that I'm breaking down.
6 นะครับผม ก็
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now.
เดี๋ยวเราก็ จะไปเล่นกันเลย
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
นะครับผม เราจะเล่นเป็นสีฟ้า
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
นะ
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
โป้ง โป้งโป้ง เราเข้ามาตอนที่ แมตช์จะจบแล้วนะครับผมท่านผู้ชม
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.
ผมก็งงว่าผมจะเข้ามาทำไมตอนนี้ ก็ไม่รู้
Easier to break it off best friends.
นั่น
I don't really understand myself.
ตายเลยนะครับผม
I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
ไปดิจะไปยิงไปดิยิงดิครับผม ตายเลยนะครับ ก็แบบฆ่ามาแล้วผมก็ตาย เฮ้ย กระสุนหมด งงเลยนะเนี่ย ตาย เอ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ ทำไมมันไม่เอ้ย โอ้ ทำไมมันไม่ตายวะ ไม่ได้วอร์มเลยอะ กาก โคตรกากอะ มันไม่ได้วอร์มอะอย่างกากเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันในแมตช์ที่2เลยครับ
Break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now.
เอ้ยเอา ใหม่ เอาละครับ ผม
Never let my thoughts get away now.
ตอนนี้แล้วก็มาอยู่ ไหนกันอยู่
I got better things to do, picking fate now.
กันในแมปที่
I just wanna be the best, call me great now.
2กันนะ ครับผม
I don't know if I'm okay or insane now.
ก็เดี๋ยว เราไปเล่นกันเลยนะครับผม
I remember better days on the playground.
ผมจะโดดเข้าตรงนี้ให้ดูเฮ้ยทำได้เปล่า
When I'm facing down, I fight. Even when I don't know what is right.
ไม่ได้ผม ว่าผมจะตายกี่รอบเอ้ยดูว่าผมจะฆ่า
I'ma pick a side, I'ma take pride. I will decide my fate and I
ได้กี่คิวแล้ว ผมจะได้ที่ 1หรือเปล่า ฝันไปนะครับผมฆ่าได้ที่1อะ
Be damned. Planet on the ground is where I stand.
เก็บเลือดก่อนนะครับผม
Never give up, that was always the plan. So yeah.
ตรงนั้นยังไม่เห็นหนึ่งตัวครับ ไม่ตายครับผม โหดเกินอ่ะ ยิงไม่เคยตายเลย ทำได้โปรว่าผมกาก นะมันไม่ได้โปรผมกากอะเฮ้ย ตัวคลิปที่ผมบอกว่ามันโปรหรือเปล่ามันไม่ได้โปรนะครับผมแค่กาก ในคลิปนี้ผมก็จะไม่แบบบอกว่าโปรไม่เพราะว่าผมยังไม่ได้วอร์ม นั่น ตายเลย เห็นไหม กระโดดลงตรงนี้มีหนึ่งตัวไหมไม่มีนะครับผม โอ้ยคันแขน <laughs> อุ้ย เรียบร้อยครับ มันจะมีมาตรงนี้ไหมมายังไงเนี่ยเราอะ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย โอ้ยยังไม่โดนเลย โอ้โห ไม่ยุงเยอะจัง บ้านใครยุงเยอะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเอ้า แย่ผมมี เฮ้ยยุงกัด บ้านใครยุงเยอะบอกผมหน่อยคอมเมนต์บอกผมหน่อย
She says that she loves me, she just wants to
โอ้ยมันกัดผมอีกแล้วท่านผู้ชม
got me feeling nothing. Alcoholic
ตาย
says she thinks I'm funny, think I might get lucky.
เฮ้ยผมเก็บกี่ตัวแล้วเนี่ย
Money. She says
เฮ้ยยุงกัดเฮ้ยมันจะกัดยังไงเนี่ย
on the guest list. Hope I don't regret this.
แป๊บนึง
Hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless. Cashing all my checks rich.
ก็กัดแต่แขนขวาด้วยนะ น่าจะเป็นที่ฝนเพิ่งตกนะครับ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า นี่ตาย หนึ่งตัว ตาย
Till I'm breathless. I'ma stay progressive.
อัดคลิปอยู่ ยิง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 ตัวหนึงครับ อีกตัวหนึงครับผม เก่งปะล่ะ อีกตัวหนึงไม่มี เฮ้ยผมโดนยิงครับโอ้ยผมตายเลยนั้น ยุงเยอะเกินเหมือนกันนะเนี่ย
You think I'd learn my lesson?
1-2ไปดี อะไรคือ 1-2ครับ
These girls don't even know me.
ยิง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 โอ้ตายเลยตายเลย
You want it, girl,
ตายเลยนะครับผม
And we ain't getting no sleep. These girls
ตอนนี้ก็ Speed Drifter มีรถใหม่เข้ามานะครับชื่อว่า S Star Chaser ซึ่ง เป็นรถที่ในโตยาวยาวมากนะครับผมซึ่งผมไม่มีตังค์ ก็รถใหม่มากี่คันผมก็ไม่ได้เติมเพราะนั้นหรอกมันก็ต้องเป็นรถที่แบบสุ่มมันเป็นรถที่สุ่มในเวิร์กช็อป ถูกละ ที่ 8,000 เพชรนะครับที่เขาสุ่มกัน 8,000 เพชร ซึ่งผมไม่มีตังค์800 เพชรผมยังไม่มีตังค์เติม
Guessing until she a grad. She always leaves them guessing. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving
ปกติเติมแต่8เพชร
hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of
เอ้าอุ้ยเป็นแก๊งเลย
my presence. I sit back
ใครอยากได้ก็เติมนะครับ 8,000 เพชร รถดีนะแต่ว่าขับยากแต่ว่าต้องเปลี่ยนลายวิ่งทุกด่านเลยนะครับเพราะว่าในตัวมันยาวใช่ไหมแล้วก็ต้องเปลี่ยนลายเล่นลายเล่นลายวิ่งไม่ใช่ลายเล่น
She had a confession.
อุ้ยเกือบตาย
She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna slay for a minute. And now I'm all up in it.
เฮ้ยผมโหดเกิน วะ
I'll be back in a minute.
มันโหดเกินวะอุ้ย ตกใจมายังไงเนี่ย
And now I'm all up in it.
แล้วยุงก็กัดจริงเลยนะเนี่ย ไม่ได้กัดปลอมมากัดจริงด้วย เสียงคีย์บอร์ดอุ้ยผมจะกดเสียงคีย์บอร์ดให้ฟัง นี่ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
Want it, girl, then show me.
ผมไปฟังใน stream มาผมเปิดไมค์แล้วผมพูดแล้วตอนผมเล่นเกมผมฟังใน stream อะเสียงคีย์บอร์ดโคตรดังเลย
Want it, girl, then
กดปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มแบบ เนี้ยได้ยินไหม ถ้าผู้ชมลองฟังถ้าได้ยินก็คอมเมนต์มานะครับผม เอา ก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันในแมตช์ที่3เป็นแมตช์สุดท้ายของ คลิปนะครับผมก็เราไปเจอกันเลย เอาละครับผม ตอนนี้แล้วก็อยู่ในแมตช์สุดท้าย ยุงก็ยังกัดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันในแมตช์สุดท้ายกันนะครับผมแล้วเราก็จะจบคลิปกัน นี่มันมายังไงเนี่ยครับผม แบบนี้ผมเอาจริงนะบอกเลย ถ้าเป็นแมตช์สุดท้ายเฮ้ย RDRIAMOND ก็โหดหมายการร้านนี้ เฮ้ยยิงโยนด้วย อ้าว ยุงเยอะว่ะ บ้านใครยุงเยอะมั่งอ่ะคอมเมนต์ให้หน่อย <laughs> อยากรู้ไงว่าแบบบ้านผมมันยุงเยอะคนเดียวหรือว่ามันเป็นทุกบ้าน ไปกินนะนี่มาเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ โคตรเผ็ดเลย โอ้แสบท้องเลยว่ะ โอ้ ผมฆ่าไป8 ตัวเอง ผมจะขึ้นที่1ให้ดู ผมพูดเล่น <laughs> ชอบคำว่าพูดเล่น เฮ้ยทำไมมันเกิดข้างบนอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเกิดข้างบนวะ ผมไม่เคยเกิดข้างบนเลย นานๆทีจะเกิดอุ้ยมันมายังไงเนี่ย ขึ้นมาทำไมครับ นี่มันที่ของผม ใครขึ้นมาบอกเลยตายหมด จริงๆ เออตายหมด <laughs> ยุงเยอะ เออแสบคอ ที่แสบท้องแสบคอแล้วขึ้นตรงนี้ ผมขอติงขอยิงไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยอ้าวหายไปแล้ว อยากยิงไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้ตัวใส่แว่น โป้ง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 ไปเลยครับผมโป้งเอา เล่นต่อนะครับผม เฮ้ยตัวข้างบนครับ ตายยังวะ ตายดิตายดิ นี่เลือดเหลือ6อ่ะมันไม่ตายอ่ะ กระสุนผมหมดด้วยโอ้ยยุงก็เยอะจังเลย ยุงก็กัดจริงเลย นี่ฆ่าคนหลายรอบแล้วรอบแล้ว มันไส้ไง เอาตาย เฮ้ยผมเข้าไป18ตัวเพิ่มมา10ตัว ปืนนี้ผมว่ายิงง่ายนะ โอ้ยแหลกเลย เฮ้ยโหดจังวะ เอ้า งงเลย <laughs> ก็คลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่งจริงๆครับผมนะครับก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปอยากทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็สวัสดีครับ